ตอนนี้เรามาดูฟีเจอร์ Sound Swap กันนะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่มีอยู่บนตัว Sonos Roam เท่านั้น เป็นอะไรที่เป็นครั้งแรกในวงการดีกว่าที่สามารถทำได้แบบนี้การส่งและรับเสียงนะครับ เรามาดูกัน ว่าใช้งานยังไง สมมุติว่าตอนนี้ผมเล่นเพลงอยู่ในชุดใหญ่เลย ผมดูหนังอยู่ หรือฟังเพลงอะไรอยู่ enjoy ตรงนี้ ทีนี้รู้สึกเฮ้ยชอบเพลงนี้แต่ว่าอยากจะเดินไปที่สวนละ นะครับ หรือว่าอยากจะเดินไปที่ครัวนะครับ ผมก็มีตัวนี้ซึ่งเป็น portable ตัวหนึ่งของเรานะครับของ Sonos อ่ะเอาขึ้นมา ผมเดินเข้ามาใกล้ๆ ตรงนี้ข้างบนมันจะมี play pause ผมกดค้างไว้ ตืดมันดูดเพลงมาละเห็นไหม อันนั้นหยุดไปมันจะตัดไป แล้วผมก็มีตัวนี้ ตามที่ต้องการเลยครับ สมมติเราออกไปที่สวนหรือไปที่ครัวหรืออะไรก็แล้วแต่สมมตินะครับ เพลงก็ยังเล่นอยู่เห็นไหมตราบใดที่ยังอยู่ในรัศมี Wi-Fi มันก็ยังเล่นอยู่ สมมติเราก็ทำธุระเสร็จ อยากจะเอาเพลงนี้กลับเข้าไปนะครับ
Discovery, go at throttle up.
สมมติ ผมกลับเข้ามาแต่ผมไม่ไปยิงจุดเดิมละ ผมจะย้ายอีกห้องหนึ่งผมมาที่ bedroom ผม สมมติผมมีตัว move อยู่ตัวหนึ่ง ผมเอาเพลงเดิมกด ตืดตัวนี้ตัดเพลงมาตัวนี้ทันทีเลย ซึ่งตัวนี้ก็สะใจกว่าเดิมอีกเบสมาจัดเต็มเสียงจัดจ้าน volume หนัก กลับกันผมฟังอยู่ในห้องนอน ทีนี้ผมอยากจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำซึ่งตัวเนี้ยกันน้ำได้คนใช้อาบน้ำกันฟังตอนอาบน้ำค่อนข้างเหมาะเลยครับ ผมดูด มาละ ตัวนั้นตัด ผมก็เอาเข้าไปในห้องน้ำเอาไปตั้งในมุมห้องน้ำไหนก็ได้ กันน้ำ สาดหรือว่าแม้กระทั่งจุ่มน้ำยังได้เลยครับ แล้วที่สำคัญอย่างที่บอกไปคือมันมีฟีเจอร์เรื่อง Auto True Play ก็คือมันจะปรับตัวมันปรับลักษณะเสียงของมันให้เหมาะกับพื้นที่นั้นๆที่มันอยู่ห้องน้ำปกติเสียงจะก้องๆแต่มี Auto True Play ปุ๊บมันจะทำให้เสียงมันดี มันจะไม่ก้องเหมือนลำโพงทั่วๆไปเลย นี่คือ Sonos ครับ